นี่บ่าวต้นเบิ่งเนี่ย เบิ่งนี่เบิ่งเนี่ย
ว้าว
แม่นบ่าวแจ๊บแม่นน่ะ
ปลาโลมาบ่ปลาโลมา
โอ้ยปลาทู
ว้าว
ปลาโลมาจังได๋เนี่ยแม่กลองนะปลาทูจังได๋บ่าวแจ๊บขึ้นชื่อว่าสมุทรสงครามบ่าวแจ๊บนึกถึงอีหยัง
สมุทรสงคราม
แม่น
เดี๋ยวนะบ่าวแจ๊บโอ้โหแต่สมุทรสาคร
เอาสมุทรสาครกันไหนอ่ะ
สมุทรสาครมันต้องปลาทูแห้งแม่กลอง
โอ้ปลาทูแห้ง
ปลาทูหนึ่ง
ปลาทูหนึ่งโอ้ยนะ นอกจากปลาทูเนี่ยมันอีหยังอีก
ปัดนอกจากปลาทูบ่
อ่ะพี่เป็นหนุ่มนะถ้าอ้าว
อ๋อหนุ่มละข้าวหน้าเกลือบ่
เอ้ยหน้าเก้ลือนั่นแหละเจ้าก็ได้
โอ
เอาละพี่น้องเอาละพี่น้องจากถนนเพชรเกษมนะฮะ สำบายดีพี่น้องทุกท่านครับผมครับผมสบายดีสบายดีสวัสดีบ่าวแจ๊บสตอรี่ชีวิต
สวัสดีพ่อโบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเด้อ
เป็นไงช่วงนี้ก็ยังงวยเงาเศร้าอุราใจแท้
กระบอกเอาบ่เศร้าได้บ่ออกมาต่างจังหวัดนี่สดชื่นจ้ะ
บ่เศร้าดิ สดชื่น บ่ต้องว่าโศกเศร้าเหงาใจเบิ่งข้างหน้าไปบ่าวแจ๊บนี่คือถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าเข้าไปทางราชบุรีเลยบ่าวแจ๊บนะฮะ
ว้า ว โอ้โห
มื้อ นี้บ่าวแจ๊บ มื้อนี้นะ บ่แม่นมื้ออื่นนะ
บ่แม่นมื้ออื่น
มื้อนี้
บ่แม่นมื้ออื่นพ่อ
สิพาบ่าวแจ๊บบ่แม่น
โอ้ย
สิพาบ่าวแจ๊บไปเบิ่งนะฮะนี่คือจุดเชื่อมต่อนะบ่าวแจ๊บจากถนนหมายเลข4นะ ไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลข35บ่าวแจ๊บ
35
ถนนพระราม2
โอ้
ที่มีการก่อสร้างนะบ่าวแจ๊บ
ว้าว
มีการก่อสร้างทางด่วนนะทางด่วนมอเตอร์เวย์ M82
โอ้กำลังเห็ดรูล้านนั่นน่ะบ่
แม่นทำถนนบนท้องถนนให้เป็นถนนนี่คือถนนตัวนี้แหละบ่าวแจ๊บ
ว้าว โอ้ไปเชื่อมกันเลยมาเนี่ย
ไปเชื่อมจุดนั้นเลยโดยสะพานสมุทรสงคราม
ว้า โอ้
สมุทรสาคร
สมุทรสาคร
นะบ่าวแจ๊บนะแล้วไปสแมดำ
โอ้
นะแล้วก็ไปทาง สมุทรปราการพระประแดงที่บ่าวแจ๊บ
ว้าวบ่โบ
แล้วก็เชื่อมต่อขึ้นไปหมดแล้ว ถ้าเลี้ยวไปทางซ้ายก็สิไปวงเวียนใหญ่เลี้ยวไปทางขวาก็ไปพระสมุทรเจดีย์
น่ะ
นะถ้าตรงขึ้นไปทางด่วนก็สิไป เฉลิมมหานครแจ้งวัฒนะ
โอ
จะเบิ่งพูนนะ
้
เบิ่งแม่บ่เจ็บนะ
ตรงนี้ก็เบิ่งได้รู้ว่าโบอยู่สูงแค่นี้
สูงบ่พุ่นน่ะนกพุ่นจะเบิ่งนกพุ่นน่ะ
โอ้ ปาดพี่น้องอยู่ข้างมีนกพี่น้อง
ปานเหียงเลยเนี่ย ปานเอียง
นกขาวเต็มมาเลย
และสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นบ่เจ็บ
อันได้บ่โบ
ถนนจักรเลนจะว่า
โอ้โหระดับข้างในนี่ก็4แล้วข้างนอกอีกหนึ่งมาซ่อนใส่นี่เป็น3เป็น5
พูนนั่งเทิงนั่นก็มีสะพานรถมอเตอร์ไซค์ข้ามมึงดิ
ว้าวอันนั้นมอไซค์ขี่บนสะพาน
ไว้
บ่ผิดกฎบ่
ว่าจะไปผิดจังได๋บ่ได้มอเตอร์ไซค์เนาะบ่เจ็บเนาะ
โอ้เป็นมอไซค์บ่นี่โอ้
แม่นนะ
เฮ็ดฮอตสะพานมอเตอร์ไซค์โอ้ยบ้าโบ
เกือบไปแล้วประเทศไทยว่าดิ
พิลึกแล้วอันนี้
บ่แม่นพี่เลือกประเทศไทยประเทศทุกอ้ย่างเลยเพิ่นจะคิดจะค้นจะหาแนวสิ่งดีๆนะบ่เจ็บนะเพื่อ
โอ
พี่น้องประชาชนคนไทยเพิ่นเองเด้
อันน่ะ
แต่มื้อนี้เลยบ่แจ๊บ
ครับ
สิพาบ่แจ๊บมาเบิ่งถนนที่มีความกว้างขนาดเลย
ความกว้าง
แม่น
บ่แม่นความยาวบ่มันนั่นเจ้าเอาเพชรเกษมความยาวแม่นติ
อันนี้บ่แม่นถนนเพชรเกษม
อันนี้บ่แม่นบ่ตัวนี้
อันนี้ถนนหมายเลข35ถนนพระราม2
โอ้
ด้านหลังนู่นคือถนนเพชรเกษม
โอ้
เจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งใจอย่าฝ่าตกใจเด้อ ถนน นี่จะมุ่งหน้าไปสมุทรสงครามเรียบร้อยจ้ะ ขึ้นชื่อว่าสมุทรสงครามเราจะนึกถึงอีหยัง
สมุทรสงคราม
แม่
เดี๋ยวนะบ่แจ๊บอู้แต่สมุทรสาคร
อ้าวเอาสมุทรสาครกันไหนอ่ะ
สมุทรสาครมันต้องปลาทูแห้งแม่กลอง
โอ้ปลาทูแห้ง
ปลาทูหนึ่ง
ปลาทูหนึ่งโอ้ยนะ นอกจากปลาทูเนี่ยมันอีหยังอีก
ปัดนอกจากปลาทูบ่
อ่ะพี่เป็นหนุ่มนะถ้าอ้าว
อ๋อหนุ่มนาข้าวนาเกลือบ่
เอ้ยหน้าเกลือนั่นแหละเจ้าก็ได้
โอ้ โอ้อยู่สมุทรสาครบ่นั่นกะ
ถูกต้องที่สุดเลย
โอ้เอาแล้วสมุทรสงครามได้สั่น
ก็มีคือกันนาเกลือเป็นจังหวัดติดต่อกันเนี่ยบ่แจ๊บ
อ๋อ
นอกจากนี้ยังมีถนนเลียบชายทะเล
ว้าว
โอ้โห
อยู่สมุทรสาครนั่นบ่
แมน
เอาเพิ่นติดทะเลสั่นบ่
เอ้า ก็มีทะเลเนาะ
โอ้
สมุทรสาครสมุทรสงคราม
โอ้
ไม่แม่นบ่เนาะพี่น้องแม่นบ่เนาะ
บ่เจ้าคิดว่า บ่เจ้าคิดว่า แม่น้ำแม่กลองนี่ผ่านเป็นสมุทรสาครสงครามบ่สั่น
เอ้าก็ออกสู่ทะเลไงแม่น้ำแม่กลองน่ะมาแจ๊บ
โอ้
ไหลออกไปสู่ทะเล
เป็นปากอ่าวว่าซั่นไป
กะจิอาจจะแม่นก็ได้เด้บ่แจ๊บ
โอ้
จังสั้นเด้บ่แจ๊บจังสั้น
จังสั้นจังสั้นของผม
ห่วยก็จังสั้นตัวเนาะ ตอนนี้นะตอนนี้บ่แจ๊บ
แต่ มีอีกอันหนึ่งที่บ่แจ๊บนึกถึงถ้าเกิด ถามถึงไง
อะไร
สมุทรสาครมหาชัย
อย่า บอกว่าผู้สาวนะ
บ่ นึกถึงกับ แรงงานพม่าหลายแห้งแต่นั้น
โอ้เอ้ยจะว่าพม่าเด้บ่แจ๊บ
เมียนมา
ต้องใช้คำว่า
อ๋อ
แรงงานเพื่อนบ้านเมียนมา
แรงงานเพื่อนบ้านเมียนมา
เพราะว่าเขาก็เป็นแรงงานคือกันเด้บ่แจ๊บ
แมนกะเฮากะลาว
ถ้าเฮาบ่ฮักกันเฮาบ่ให้เกียรติกัน
บ่คือพม่านี่มันเป็นภาษา
ว่า
เก่าดั้งเดิมเด้
โอ
เมียนมาเพิ่งจะมาเปลี่ยนมันเลยติดปากนะบ่โบ
้ โอ้ว่าสั้นบ่
แมน
เอาจะได้ก็แล้วแต่สิ่งที่ดีก็บอกในเรื่องดีเด้อบ่าวแจ๊บเด้อ
แมนแมนครับ
เห็นอีหยังบนถนนเส้นนี้
บนถนนเส้นนี้รถแล้วบ่โบ
แม่น อันดับแรกรถถูกต้องอันดับที่สอง
แน่นอน อันดับที่สองกะเฮาแนมไปทางหน้ากะเห็นป้ายจราจรแนมข้างพื้นก็เห็นเส้นแบ่งจราจรที่ชัดเจน
โอ้ โอ้
ในถนนเส้นนี้นะบ่โบเพิ่น
เสาไฟก็มีเด้
มีแล้ว
ห่วย
และที่สำคัญ
สำคัญ
เกาะกลางถนนใหญ่มาก
ปาโธ่จะฮู้ว่าเพชรเพื่อนยังเกาะกลางถนนเนี่ย
บ่ฮู้เลยบ่เฮ็ดให้กว้างบ่
บ่ฮู้ เอาให้เจ้าเดา
ให้เดาเพิ่นน่าจะเฮ็ดไว้เพื่อกลับรถบ่บ่
แม่น ว้ายกะสิมีส่วนอยู่หน่อยนึง
หน่อยนึงบ่
นะอีหยังอีก
หรือว่าเฮ็ดเพื่ออนาคตเพิ่นอาจจะขยายทางบ่
โอ้อันนั้นก็มีอีกส่วนหนึ่ง เพิ่นสิขยายอยู่บ่กว้างมาเนี่ย
เพิ่นอาจจะอนาคตเพิ่นอาจจะเฮ็ดรถไฟฟ้าก็ได้เด้
โอ้ยก็สิมีส่วนเกือบ 80% เลย
นั่น
อีหยังอีกอีหยังอีกอยากดูอยากฮู้อยากฮู้
อีกหยังอีกบ่ทุกคนน่าจะ เพราะว่ารถมันมีเลนไปเลนกลับเด้ขาขึ้นขาล่องเด้
โอ้
แบบว่าเฮ็ดกว้างๆไว้แบบนี้เพื่อที่จะให้เวลารถแล่นย้อนสอนกันนี่ย้อนกันมามันย้อนสอนเพราะว่าคนละเลนเนาะ
จังซั่นบ่
สายตามันจะบ่กระทบกันเด้
โอ้ยก็มีส่วนเด้ แต่ว่าบ่าวโบ้คิดจังซี่ได้บ่แจ๊บ
จังได๋บ่โบ้
ตรงกลางนี่น้ำก็ไหลได้เด้
โอ้
ต้นไม้ก็ปลูกได้เด้
โอ้
และสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นนะ บ่าวโบ้เชื่อว่า บ่แจ๊บ
ว่า
คนไทยนี่นะ เพิ่นมีหัวคิดไปถึงอนาคตเด้
นั่นคือ
ทางด่วนลอยฟ้าเด้
อ๋อ
บ่แจ๊บ
เพิ่นสามารถเฮ็ดตรงกลางนั้นได้เลย
โอ้ เจ้าบ่เห็นบ่ นะ
โอ้
และก็รถไฟฟ้าบ่าวแจ๊บบอกก็มีส่วนอย่างสูงเลย
เพราะว่าประเทศเพิ่นพัฒนาตลอดเนาะ วันหนึ่ง
พัฒนาตลอด
แน่นอนเพิ่นอาจจะบ่ทางด่วนกับรถไฟฟ้าเป็นไปได้เลย
เอาจังซี่ เอาจังซี่
ครับ
เดี๋ยวบ่าวโบ้จะพาบ่าวแจ๊บไปเบิ่งจุดนะ ในเขตพื้นที่สมุทรสาคร สมุทรสงครามก็แล้วแต่
อย่าบอกนะว่าจะพาบ่าวแจ๊บไปกินเกลือ
เว้ย มีเกลือบ่าวแจ๊บ
เอ้า
เจ้าฮู้บ่ว่าเกลือเนี่ยดีเด้ ดีกว่าคนอีกเด้
ดีกว่าจังได๋บ่าวโบ้
เอ้า จะลองคิดเบิ่งติล่ะ คนเนี่ย ดีต่อหน้า แต่บ่ดีลับหลัง
อ๋อ บ่ทุกคนเด้บ่าวโบ้
ก็ว่าทุกคนไง ก็เลยบอกว่าบางคนนี่บ่าวแจ๊บ
อ๋อ
คนเนี่ยนะ มีเฒ่ามีแก่เด้
แม่นแล้ว
แต่ว่าเกลือเนี่ย ดีอย่างหนึ่งเด้
เค็มตลอด
แม่น รักษาความเค็มไว้ตลอดเลย บ่มีแบบว่า โอ้ย มื้อนี้บ่เค็ม มื้อนี้บ่เค็ม นี่แหละรักษาความเค็มไว้แบบ
ความ
สม่ำเสมอ
โอ้ คนก็สิยากเด้บ่าวโบ้ เจ้าสิหาสม่ำเสมอนี่
เอ้า ก็มีบางคน บ่าวแจ๊บก็บ่ได้ว่าทุกคนเด้อ พี่น้องอย่าเข้าใจผิดเด้อ เว้านัวหัวม่วนกันนี่ จุดกลับรถอย่างที่บ่าวแจ๊บเว้าก็แม่นเด้บ่าวแจ๊บ
โอ้ เห็นบ่งาม
เสาไฟฟ้าก็ดีอลังการ โอ้ย เดี๋ยวไปพบพ้อกันข้างหน้ากันแล้วกันบ่าวแจ๊บ
มา
มุมนี้บ่าวแจ๊บ มุมนี้
โอ้ย บ่าวโบ้ นึกว่าทางด่วน นึกว่ามอเตอร์เวย์ ว่าได้จังได๋
โอ้ย เจ้าอุ้ย อิหยัง ข่อยนึกว่าแมงงอดตอดขาเจ้า
โอ้ย
มอเตอร์เวย์จังได๋นี่
เบิ่งแล้วคือเลนก็หลายเลนพร้อม ถนนก็กว้างคักแท้
โอ้ย ก็ย้อนจะได้เห็นถนนหลายกว่านี้เนาะบ่าวแจ๊บเนาะ
โอ้ย บ่าวโบ้
เบิ่งแล้วคือจังทางด่วนนี่บ่าวแจ๊บ แม่น หมายเลข 9 กาญจนาเนาะ
แม่น
ไปบางปะอินเนาะ
แม่นนี่
โอ้ย กว้างใหญ่นี่พี่น้องเอ้ย คือเดี๋ยวข่อยสิพาจะไปเบิ่งจุดเริ่มนี่ มาเบิ่งเนี่ย เบิ่งนี่ เบิ่งเนี่ย
ว้าว
แม่นบ่าวแจ๊บ แม่นนะ
ปลาโลมาบ่ ปลาโลมา
โอ้ย ปลาทู ปลาโลมาจังได๋เนี่ย แม่กลองนะ ปลาทูจังได๋บ่าวแจ๊บ เสียหายเลย ปลาทู
เออ ปลาทูแม่กลองเพิ่น
สมุทรสงครามนั่นนี่ ปลาโลมา บ่าวแจ๊บ โอ้ย โอ้ย
ส่งปลาทู
ปลาทู ปลาทู นี่มาเบิ่งนี่ มาเบิ่งนี่ เห็นบ่เนี่ย
ไส
นี่เนี่ย ไปอัมพวาเนี่ย อำเภอดำเนินสะดวกนี่ เห็นบ่เนี่ย นี่ เบิ่งนี่ บ่าวแจ๊บเบิ่งนี่
อ๋อ
เห็นแล้วบ่ เห็นแล้วบ่
โอ้โห
นี่
สวยงาม สวยงาม บ่าวโบ้ โอ้โห
สวยงามอีกแล้ว สวยงามอีกแล้ว ให้บ่าวต้นเบิ่งไหมนะ
ถ่ายคลิป
โอ้
โอเค ว่าเดี๋ยวโทรหาใหม่
นั่น มีคนโทรมาอยากเห็นนำแม่นบ่
อยากเห็นนำ อยากเห็นนำ
เจ้าเบิ่ง
บ่ได้มาก็ได้เห็นก็พอใจนะ หมู่ก็ได้
เห็นบ่
โอ้
อยากมาเห็นนี่ บ่าวแจ๊บเบิ่งนี่ ความอลังการของถนนต่างจังหวัดของเมืองไทยนะพี่น้องครับ
มอเตอร์เวย์ดีๆ นี่เองพี่น้องเอ้ย
โอ้ นี่แหละคือสิ่งที่ให้บ่าวแจ๊บได้เห็น บ่าวแจ๊บต้องตะโกนดังๆ ให้โลกได้เห็นเนี่ย
ว้าว
โอ้ย
สมุทรสาคร
อย่าจะตะโกนแฮงเด้บ่าวแจ๊บเอ้ย
ย่านเพิ่นตกใจอีกว่านี่
โอ้ ตบปากหัวใจเด้พี่น้องเอ้ยนะ เบิ่งเอาเด้อนะฮะ มีทางยกระดับนะฮะ ทางกลับรถที่บอกไว้เลยว่า ตื่นตาตื่นใจ เดี๋ยวข้างหน้ามีอีกบ่แจ๊บ เดี๋ยวข้างหน้ามีอีก
มีอีกบ่
เบิ่งไว้เป็นช็อตๆ เป็นไฮไลท์ เป็นไฮไลท์กันแล้วกันนะ อ๋อ เอ้ย คุณนะ นี่แหละบ่าวแจ๊บเอ๋ย คือถนนหมายเลข 35 ด้านหน้าจะเป็นจุดเริ่มต้นของทางด่วนมอเตอร์เวย์ M82 แล้วเด้บ่าวแจ๊บเอ๋ย
ถึงแล้วเหรอบ่าวโบ้
สิฮอดแล้ว สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วเด้อ ค่ำแล้วเด้อนะฮะ ถ่ายคลิปกับบ่าวแจ๊บตั้งแต่เช้าจนฮอดค่ำ จนฮอดค่ำพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
สุดยอด สุดยอดพี่น้อง
เมื่อยตัวค่ำตัวดำก็อดเอา อดเอานะฮะ มื้อใดบ่มีคลิปลงก็จักเป็นแนวใด คือจั่งคนขาดอิหยังสักอย่างบ่าวแจ๊บเอ๋ยคิดคือจั่งว่าบ่
เนาะ
คิดอยู่บ่น้อ คิดอยู่บ่น้อ
แม่น โอ้ มื้อใดบ่มีคลิปก็ถือว่า มีคลิปวิวขึ้นบ่ขึ้นบ่จัก แต่ขอให้มีคลิปลงเลยพี่น้อง เพราะว่าคลิปแต่ละคลิปก็ตั้งใจถ่ายขนาดน้องบ่าวโบ้เนาะ
แม่นแหละบ่าวแจ๊บเอ๋ย นี่แหละบ่าวแจ๊บ ค่อยค่ำยามแลง แสงแดดเบิดแล้ว ตอนนี้เห็นบ้านแพ้ว สมุทรสาคร บ่าวแจ๊บเอ๋ย
บ้านแพ้วสมุทรสาคร
สมุทรสงคราม
โอ้โห
โอ้ย พี่น้องนะฮะ นี่คือบันทึกการเดินทางของบ่าวโบ้กับบ่าวแจ๊บนะ เห็นอีหยังก็แล้วแต่ ครับผม พี่น้องเอ๋ย บันทึกไว้ เก็บภาพบรรยากาศ ความตื่นตาตื่นใจ ความประทับใจ
ว้าว
เอามาฝากต้อนทุกท่านนะฮะ และกับคนทั่วโลกนำแน่นะฮะ ได้เห็นถึงความตื่นตาของเมืองไทย
ครับผม
ความอลังการของประเทศไทยนะฮะ ว้าว ความเจริญของเมืองไทย สิ่งที่เห็นได้ด้านหน้าคือจุด อาจจะบอกกันว่าสิ้นสุด นี่คือบ้านแพ้วบ่าวแจ๊บเอ๋ย
โอ้ สิ้นสุด โอ้ ตรงข้างหน้านี่ อันนี้บอกสิ่งก่อสร้างนะ
แม่นแล้ว
ดำเนินมาสิ้นสุดตรงนั้นไหม หรือจะต้องต่อไปอีก
อนาคตเพิ่นอาจจะไปอีกได้บ่าวแจ๊บเด้
โอ้
นะ แต่ว่าโครงการเพิ่นหรือว่าตามที่บ่าวโบ้ได้ยินเพิ่นบอกว่า บางขุนเทียน บ้านแพ้ว ก็สิแม่นจุดนี้ตั๊วบ่าวแจ๊บ
อ๋อ
ทางด่วนมอเตอร์เวย์ M82
แนมเห็นแล้วนะ น่าสิแม่นอันนี้
เห็นแล้วบ่ เห็นแล้วบ่
นั่นๆๆๆ
เอ้า นี่แหละคือจุด อาจจะบอกว่าเป็นจุดสิ้นสุดนะ หรือว่าจุดที่เราจะขึ้นเนี่ย เพื่อจะไปกรุงเทพฯ ไปเชื่อมต่อกับทางด่วนเฉลิมมหานคร แจ้งวัฒนะ แถวนั้นแหละพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
ครับผม
นี่แหละบ่าวแจ๊บ นี่แหละ เห็นบ่
นี่เอง นี่เองพี่น้องเนาะ
เห็นบ่ เห็นบ่
อ๋อ
หรือว่าบ่เห็นนี่พี่น้องเอ๋ยนะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะ ทางผู้ชมท่านใดที่มักและชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม บ่าวแจ๊บเอ๋ยนะ สำบายดีบ่าวแจ๊บนะฮะ
สำบายดีบ่าวโบ้
นี่คือจุดเริ่มต้นครับพี่น้องครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของทางด่วนนะฮะ มอเตอร์เวย์ M82 จุดสิ้นสุดพี่น้อง จุดสิ้นสุดนะฮะ
อ๋อ ครับผม
มาจากบางขุนเทียนมาจุดนี้แหละ บ้านแพ้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่บ่าวแจ๊บเห็นบ่ เห็นบ่
โอ้
เห็นบ่ บ่าวแจ๊บ
เห็นแล้ว บ่าวโบ้ สุดยอด
เห็นอีหยัง เห็นอีหยัง เห็นอีหยังซะ
เห็นถนนที่กำลังก่อสร้าง เห็นถนนบนถนนให้เป็นถนนนี่แหละบ่าวโบ้
โอ้โห ว่าซั่นบ่ ว่าซั่นบ่
สุดยอดบ่าวโบ้
เอา เดี๋ยวไปข้างหน้าบ่าวแจ๊บ